หนังสือเสียง ฆราวาสบรรลุธรรมเล่มสอง โดยท่านอาจารย์อัจฉราวดี วงศ์สกล บทที่ ห้า เรื่อง การเชื่อมโยงแห่งภพชาติ The Connection โลกดั้งเดิมเป็นแบบนี้ ข้าพเจ้ากล่าวแก่เหล่าศิษย์ เมื่อเท้าเปล่าเหยียบย่ำลงไปบนพื้นทะเลทรายในดินแดนอาหรับ ข้าพเจ้ารู้สึกเชื่อมโยงกับเสียงสวดมนต์สรรเสริญพระอัลเลาะห์ของชาวมุสลิมมานานแล้ว จิตรู้สึกซาบซึ้งกับเสียงสวดการละหมาด แม้ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร แต่คลื่นเสียงที่ได้ยิน นำความสงบเย็นใจให้แก่ข้าพเจ้ายิ่งนัก ยิ่งหากได้ฟังในดินแดนอาหรับด้วยแล้ว ยิ่งไพเราะจับใจ เมื่อไปที่ประเทศจอร์แดน ที่พักอยู่บนเนินเขาสูง มองลงมาที่เบื้องหน้าด้านล่าง เห็นทะเลทรายที่เวิ้งว่างกว้างไกล เป็นที่อยู่ของเบดูอิน หรือชนเผ่าเร่ร่อนที่อาศัยอยู่ในถ้ำเล็กๆน้อยใหญ่ ให้ความรู้สึกที่ล้ำลึกทางจิตวิญญาณ ไม่รู้สึกว่างเปล่าเหมือนเทือกเขาที่สวยงาม แบบประเทศนิวซีแลนด์ ยิ่งเมื่อได้เยือนทะเลทรายครั้งล่าสุด คือที่ประเทศอาหรับอิมิเรตส์ดูไบ แม้ว่าจะเป็นเมืองท่องเที่ยว แต่เมื่อพ้นจากเขตตึกสูงแล้ว ที่เนินทะเลทรายยามร้างนักท่องเที่ยวยามเช้าตรู่ การเดินสัมผัสบนพื้นทะเลทรายที่อ่อนนุ่มด้วยเท้าเปล่า เดินรอบเนินทรายสูง มองเห็นภาพเป็นพาโนรามา สามร้อยหกสิบ องศา จิตยิ่งหยั่งลึกลงไปถึงต้นกำเนิดของโลก จิตรู้ว่าพื้นที่ดั้งเดิมส่วนใหญ่ของ Planet Earth คือทะเลทรายที่ต่อมาพัฒนาขึ้นมาเป็นส่วนอื่นๆอีกมากมาย หากคิดว่าการได้มองทะเลคือการสัมผัสความว่าง การอยู่ในทะเลทรายคือการสัมผัสวิถีดั้งเดิมก่อนที่จะมาเป็นมวลมนุษยชาติเช่นทุกวันนี้ ความว่างในทะเลทราย คือความดั้งเดิมที่สุดของการเกิดขึ้นของดาวเคราะห์โลก ทุกอย่างไม่มีคำว่าบังเอิญ ล้วนมีเหตุและปัจจัยเกื้อหนุนมาทั้งสิ้น เราต่างเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในโลกนี้อย่างหาภพชาติไม่ได้ ไม่ว่าโลกจะดูเหมือนแตกดับ ถูกทับถมไปด้วยมหันตภัยทางธรรมชาติ จนมาสู่การมีจุดกำเนิดทางวัฒนธรรม ตามความคาดเดาของนักธรณีวิทยา หรือนักประวัติศาสตร์ แต่ปัญญาสมองของมนุษย์มีขีดจำกัด ต่างจากปัญญาจากสัพพัญญูที่สามารถหยั่งรู้อดีตและอนาคตของพระบรมศาสดา การมีความรู้เชื่อมโยงกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งของมนุษย์ เกิดจากการสะสมความทรงจำหรือสัญญาไว้ในดวงจิตทั้งสิ้น ข้าพเจ้าเคยเกิดเป็นพ่อค้า ที่เดินทางท่องไปในทะเลทราย โดยภพนั้นคู่ชีวิตของข้าพเจ้าเกิดเป็นหญิง ต่างเดินทางไปตามทะเลทรายเพื่อค้าขาย มีชีวิตเร่ร่อนเช่นเดียวกับเบดูอินในอดีต ท่องไปท่ามกลางผืนทราย ท้องฟ้า แสงตะวัน และแสงดาวระยิบระยับตระการตา เมื่อถึงเวลาแห่งการจาก พรากจากคู่ชีวิตที่รอนแรมไปทั่วดินแดน ข้าพเจ้ากล่าวกับคู่ชีวิตในภพนั้นว่า ชีวิตของเราเดินทางมายาวนานนัก เหนื่อยแล้ว หลับเสียเถิดที่รัก ณ วันใดวันหนึ่ง ใต้ผืนฟ้าและดาวดวงนี้ เราคงได้พบกันอีก หลับเถิดที่รัก หลับให้นิรันดร์ ก่อนหน้าที่จะเข้าสู่ทางธรรม ทุกครั้งเมื่อมองดูดาว ข้าพเจ้ารู้สึกเหมือนรอคอยอะไรบางอย่างเสมอ และเมื่อมาพบกันในชาตินี้ แม้จะอยู่คนละศาสนาที่ไม่ใช่มุสลิม แต่ก็ชอบชีวิตแบบอาหรับทั้งคู่ ความเชื่อมโยงในอดีตมักเป็นเครื่องพาเราให้เข้าไปสู่จุดใดจุดหนึ่งเสมอ การระลึกชาติในหลายภพชาติของข้าพเจ้านั้น มีชาติภพพญานาคอยู่ด้วย และมีภพชาติที่เคยเกิดในสมัยพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งความเชื่อมโยงในภพนั้น ทำให้ข้าพเจ้าชื่นชอบการใส่สไบมากเป็นพิเศษ และเมื่อได้เรียนประวัติศาสตร์ ก็มีความรักและเทิดทูนองค์มหาราชตากสิน ยิ่งกว่าบูรพกษัตราธิราชเจ้าพระองค์ใด นั่นก็เพราะความเกี่ยวพันจากอดีต ข้าพเจ้าใช้การเชื่อมโยงจากการระลึกชาติได้ เป็นมุมสอนใจตัวเอง ไม่ใช่มุมสร้างอัตตาให้ตัวเอง เช่น การได้รู้ว่าเหตุที่ในชาตินี้ ข้าพเจ้ามีอุปนิสัยมักโกรธรุนแรง เพราะชาติก่อนหน้านี้ตายที่หลักประหาร ตายในขณะที่มีสติสัมปชัญญะ รอนาทีพิฆาตที่กำลังจะเกิดขึ้น ภาพตนเองนั่งพนมมือถือดอกบัว มีผ้าแดงปิดตา รอเวลาที่หัวจะหลุดออกจากบ่า แต่จิตใจในขณะที่ระลึกชาติได้นั้น เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ความคับแค้น ความว้าเหว่ที่รู้สึกถูกทอดทิ้ง และความรู้สึกมากมายที่ประเดประดังเข้ามาท่วมจิต เสียงคร่ำครวญขณะนั่งพนมมืออยู่ที่ลานประหาร อย่าทำฉันเลย อย่าทำฉันเลย สั่นสะเทือนจิตอย่างมาก ภาวนาไปก็น้ำตาไหลพรากๆอยู่อย่างนั้น นี่คือการขุดสังหารที่เป็นทุกข์ขึ้นมาเผา เพื่อจะได้ไม่สะสมความเศร้าโศกและความโกรธแค้นเหลือประมาณ ผูกมัดจิตไว้อีก ความเชื่อมโยงในสังขารกรรม หรืออรหัตพันธุกรรม ที่เด่นที่สุดในภพนี้คือมีนิสัยมักโกรธ เหล่านี้ล้วนให้คำตอบกับตัวเอง จิตดวงสุดท้ายก่อนที่จะตาย คือจิตดวงแรกที่พาไปเกิด คือสิ่งที่พระอาจารย์สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี สอนไว้นี่เป็นเครื่องพิสูจน์ และทำให้เกิดความสลดสังเวชในภพชาติ ยามที่ข้าพเจ้าได้ระลึกภพชาติ ตอนเกิดเป็นอสรพิษ มีชีวิตเลื้อยคลานอยู่ในพงไพร ก็ยิ่งสลดใจจนน้ำตาร่วง ปรารถนาการหลุดพ้น ณ บัดนั้นรู้สึกสลดสังเวชเหลือประมาณว่า การระลึกชาติในภพอสรพิษ เกิดความสะเทือนใจพอๆกับยามที่ระลึกได้ถึงนาทีถูกประหาร ในภพสมัยพระเจ้าตากสินมหาราช ทำให้ข้าพเจ้ามีความหนักแน่น และมุ่งมั่นที่จะทำภพชาตินี้ให้จบให้ได้ เมื่อรู้ว่าเคยเป็นใหญ่ และสอนธรรมะอยู่ที่เมืองบาดาล ก็แจ้งว่าทำไมจึงมีอุปนิสัยในการเทศนาและสั่งสอนธรรมได้ และเป็นผู้มีบริวารไม่น้อย ต่างจากผู้ไม่มีอุปนิสัยมา แต่ก่อนที่จะวกเข้ามาสู่ทางธรรม ก็มีใจชื่นชอบในแก้วแหวนเงินทองแวววับจับตา และพัฒนาความโลภหลงตามวิถีมนุษย์ ไปสู่การทำธุรกิจเครื่องประดับเพชรพลอยต่างๆ เป็นคนพิสมัยในงานศิลปะ แต่ด้อยความสามารถด้านการคิดคำนวณ เพราะไม่เคยมีความเชื่อมโยงในส่วนนั้นเลย มารู้ถึงภพชาติการเกิดเป็นพราหมณ์พี่ใหญ่ ที่มีศิษย์เป็นบริวารมาก บำเพ็ญเพียรอยู่ในป่า จึงมีจิตรักความสงบ แม้มาในภพนี้จะได้ทำในสิ่งที่ชอบ แต่ก็ชอบหลบหามุมสงบ และไม่ชอบพบปะผู้คน หากที่ต้องทำก็ด้วยความเป็นหน้าที่ แต่เนื้อแท้แล้วมีใจในทางสมถะเรียบง่าย จะให้อยู่หรูอย่างไรก็ได้ แต่อยู่ธรรมดาเช่นนักบวช ก็กลมกลืนสบายกายใจนัก จึงรู้ว่าเมื่อมาบำเพ็ญต่อในภพนี้ ภพพราหมณ์กับภพพญานาค เป็นภพที่เอื้อให้เหล่าผู้มีศรัทธาต่อกัน ติดตามมา และมีใจศรัทธาได้โดยง่าย ต่างจากผู้ที่ถูกชักจูงมาโดยไม่มีวาสนาต่อกันมา ก็มักจากไปแบบนักเดินทางที่ปักหลักที่ใดไม่ได้ ภพที่ดูเหมือนได้รางวัล คือเป็นผู้มีอำนาจวาสนา เป็นขุนนางใหญ่ในราชวงศ์ถัง แต่ก็มาติดหล่มกิเลส บ้าอำนาจ และบ้าผู้หญิง มีความโลภเป็นที่ตั้ง ชีวิตจึงติดวน มีชาติกำเนิดสูงๆต่ำๆอยู่เช่นนี้นับภพชาติไม่ได้ ชาติภพขุนศึกซามูไร ดูจะเป็นภพที่ให้คุณแก่ชีวิตมาก แม้จะต้องฮาราคีรีเพื่อรักษาเกียรติ ขณะที่ระลึกถึงช่วงที่กำลังฮาราคีรี จิตคร่ำครวญอย่างหนักแน่นว่า เกียรติและศักดิ์ศรี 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 แต่ก็เป็นสัญญาเดิมที่เกื้อหนุนการบำเพ็ญในชาตินี้ การออกบำเพ็ญเพื่อค้นธรรม เมื่อถึงจุดแตกหัก ไฟเตโชธาตุเผาผลาญจิตที่ร้อนระอุ ราวกับกายนั้นถูกย่างสด แต่เมื่อตั้งจิตไว้แล้วว่า อย่างไรก็จะไม่ถอนภาวนา ขอยอมตายถวายชีวิต ตายเป็นตาย จะย่างสดอย่างไรก็ขอยอมถวายต่อพระพุทธเจ้า เมื่อแรกที่ไม่รู้วิธีแยกจิตออกจากกองสังขาร ครานั้นก็ถึงคราวที่จิตวิญญาณถูกย่างสดด้วยไฟเตโชธาตุในระดับพลังงานจริงๆ จิตที่คลุกเคล้าด้วยกิเลส ถูกย่างจนต้องงอเข่างอกายด้วยความทรมานสาหัส แต่ก็ไม่ยอมถอนภาวนา ในที่สุดเมื่อเตโชธาตุเผาจิตกิเลสจนสมประดี ก็บังเกิดเป็นธาตุลมเย็น ซาบซ่าน แผ่ไปทั่วสรรพางกาย และได้เห็นการหลุดออกมาของกิเลสร้ายมหาศาล ในคลื่นพลังงานที่เห็นเป็นอสรพิษมากมาย หลุดออกมาจากจิตเดิม ทำให้จิตบริสุทธิ์ และเข้าถึงสภาวะธรรมขั้นสูงขั้นหนึ่ง ภพซามูไรทำให้ข้าพเจ้าได้สะสมสังขารที่เด็ดเดี่ยวยิ่งนัก ในภพนั้นข้าพเจ้าเป็นซามูไรระดับผู้นำที่เป็นมือขวาของแม่ทัพตระกูลใหญ่ แต่เมื่อถึงการศึกครั้งสำคัญกลับพ่ายแพ้ ต้องสั่งถอยทัพ เพราะถูกเพื่อนรักทรยศหักหลัง บอกแผนการศึกให้กับฝั่งตรงข้าม โดยส่งข่าวกลศึกให้กับนินจาคาบข่าวไปบอกให้แก่อีกฝั่ง จนทำให้ติดกลศึก ด้วยความไม่อยากให้กองทัพต้องมาเสียกำลังพล ข้าพเจ้าจึงสั่งถอย ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าอับอาย เพราะความองอาจเยี่ยงบูชิโด มีคติว่า ถ้าเจ้าคิดจะรักษาชีวิตตนเอง ก็อย่าออกรบเลยเสียดีกว่า แต่การสั่งถอยของข้าพเจ้าไม่ได้ถอยเพื่อรักษาชีวิตในแบบขลาดเขลา เป็นการถอยเพื่อรักษากำลังพล เพราะรู้ดีว่าถูกหักหลัง อดีตในภพนั้น ข้าพเจ้าเป็นซามูไรคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ทำการฮาราคิรีเพื่อรักษาเกียรติ การระลึกชาติเกี่ยวเนื่องกับภพนั้น เกิดขึ้นหลายช่วงตอน ช่วงที่เป็นการเปิดประตูสู่การระลึกชาติในภพ มีตัวเชื่อมผ่านบทกวีที่ไปอ่านเจอที่เกียวโต ซึ่งเป็นบทที่แปลเป็นภาษาอังกฤษแล้ว ความว่า It's my deepest wish to die viewing cherry blossoms on a full moon night in February, just as Buddha passed away. เป็นความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ของข้า คือการได้เฝ้ามองดอกซากุระในขณะที่จะตาย ในคืนพระจันทร์วันเพ็ญแห่งเดือนกุมภาพันธ์ ดุจเดียวกับคืนที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน ท่วงทำนองในบทกวีลึกซึ้ง แฝงด้วยความเศร้าโศก เปี่ยมด้วยศรัทธาและการลาจาก บทกวีนี้เขียนโดยซาอิโยะ ซึ่งคือเพื่อนรักที่ไปบอกกลศึกให้ แต่แล้วเพื่อนผู้นี้กลับมาเป็นผู้หักหลังด้วยจิตริษยา เพราะเกรงว่าข้าพเจ้าจะมีชัยชนะ และได้เป็นใหญ่ขึ้นคุมกองทัพซามูไรทั้งสองตระกูลหากชนะศึก ข้าพเจ้าเพิ่งมารู้ว่าเพื่อนผู้นี้คือผู้ทรยศหลังจากที่ตายไปแล้ว ขณะที่อ่านพบบทกวี ข้าพเจ้าขนลุกซู่ทั่วสรรพางกาย แล้วประตูแห่งการระลึกชาติภพนี้ก็เปิดออก จากเดิมที่มีสัญญาณส่งมาหลายครั้งเมื่อเริ่มแรกปฏิบัติ ข้าพเจ้าเขียนไว้ในหนังสือเตโชวิปัสสนา เปิดประตูนิพพาน เมื่อประกาศจะฮาราคีรีต่อที่สาธารณะ ข้าพเจ้าไปอำลาเพื่อนผู้เขียนบทกวี แล้วใช้บทกวีนี้เป็นพลังในการควงดาบมีดสั้นคว้านท้องฮาราคีรี ชีวิตเดินทางมาถึงจุดหมาย ซามูไรผู้กล้าถึงคราต้องลาตาย ขณะที่ภาวนาและระลึกชาตินี้ได้ในช่วงของฮาราคีรี ในจิตเกิดเป็นกลุ่มควันหนาฟุ้งขึ้นที่บริเวณช่วงท้องอยู่นาน จิตใจก็มีความรู้สึกปะปนกันทั้งโศก ทั้งเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่น จิตพร่ำแต่คำว่า เกียรติและศักดิ์ศรี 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 พร่ำอยู่อย่างนั้น โดยที่ไม่ได้ถอนภาวนา สังขารที่เป็นเครื่องผูกใจในความหลงเกียรติและศักดิ์ศรี กำลังถูกชำระออกจากจิต ด้วยอานุภาพของธาตุไฟ น้ำตาไหลพราก แต่ก็ไม่ถอนภาวนา จนกระทั่งเมื่ออารมณ์สะเทือนใจนี้คลายตัวลง กลุ่มควันจางหาย จิตข้าพเจ้ารู้สึกเป็นอิสระ ถอนปมหยิ่งผยองในใจได้ด้วยเตโชวิปัสสนา เมื่อถอนภาวนา ข้าพเจ้ารู้สึกโล่ง เหมือนได้รับการปลดปล่อยจากความรู้สึกหนักอึ้ง เป็นการพ้นจากกองสังขารได้อีกระดับหนึ่ง นี่คือการชำระมาที่ต้นตอของเหตุแห่งทุกข์ คือได้รู้เหตุแล้วดับเหตุนั้น จิตก็ปลอดจากอาสวะไปเป็นลำดับ นับว่าเป็นเรื่องปกติของศิษย์ที่มาภาวนา ที่เมื่อเพ่งดูจิตด้วยสติสัมปชัญญะ จะเข้าไปเจอสังขารความเศร้าโศกของตนเองจนร้องไห้ออกมาสะอึกสะอื้น ไม่ว่าจะหญิงหรือชาย นั่นคือการขุดเจอสังขารแห่งความเศร้า ความพลัดพราก สูญเสีย ไม่เว้นแม้แต่ศิษย์ต่างชาติ ภาวนาไปก็นั่งร้องไห้ และรู้สึกว่าจิตมีแต่ความเศร้า แต่ไม่รู้ว่าเศร้าด้วยเรื่องอะไร ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะคลื่นความถี่ที่เป็นมวลพลังงานของความเศร้าโศกในหลายๆเหตุการณ์ ไม่ว่าจะเป็นความสูญเสีย ผิดหวัง พลัดพราก ในหลายชาติภพ ล้วนมีคลื่นความถี่เดียวกันหมด ก็เลยถูกโยงมารวมกัน จนไม่อาจรู้ได้ว่ามีเรื่องใดแยกออกมา เพราะคลื่นพลังงานถูกรวมเป็นกลุ่มเดียวกันหมด จึงแสดงผลออกมาเป็นมวลพลังงานหนักที่กดทับในจิต ต่อเมื่อได้รับการชำระออกจากกองสังขาร เมื่อชำระก้อนพลังงานสังขารหมวดนี้จบสิ้น จิตที่เคยเศร้าลึกหดหู่อยู่เสมอ ก็เปลี่ยนไปสู่การมีจิตที่มีความสงบระดับใจ หรือ Inner Peace อย่างแท้จริง จิตและกายจะเบาโล่งโปร่งอย่างที่ไม่เคยเกิดมาก่อน นี่คือการเชื่อมโยงของภพชาติ ได้รับแก้ไขปมในจิตใจ ที่มีผลกับความรู้สึกนึกคิด และกลายมาเป็นคาแรคเตอร์ของแต่ละบุคคล สัญญาความเชื่อมโยงแห่งอดีต หากใช้ในมุมดีย่อมมีคุณ แต่หากหันไปใช้ในมุมไม่ดีย่อมเสียหาย และเป็นการสร้างความยึดมั่นถือมั่น กลายเป็นการเพิ่มพูนอัตตาไม่สิ้นสุด จากเดิมแค่เป็นคนคนนี้ในชาตินี้ก็วุ่นวายพอแล้ว ยังไปคิดถึงการเป็นคนคนอื่นในภพภูมิก่อน แล้วพาจิตไปทวีการติดข้องอย่างไม่สิ้นสุด เมื่อพ้นจากภพนั้นๆไปแล้ว ก็ต้องต่างคนต่างอยู่ หากจะมีสิ่งใดที่สมควรแก่การกระทำ สิ่งนั้นคือการแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย แค่นี้พอแล้ว ประสบการณ์ปฏิบัติเตโชวิปัสสนากรรมฐาน ความเกี่ยวพัน สัญญาเก่าในอดีต มีทั้งมุมที่เป็นคุณและเป็นโทษ มุมที่เป็นโทษคือ หากปล่อยให้จิตเข้าไปติดข้องลงลึกมากเกินไป ไม่วางจิตแค่รู้ และสอนจิตให้ตระหนักถึงการมีเหตุและปัจจัย เพราะสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงเกิด แต่ก็จะทำให้จิตหลงไปอยู่กับมิติอดีต จนไม่อยู่กับปัจจุบัน และบางคนยังแสวงหาประโยชน์จากอดีตอีกด้วย เช่นการอ้างว่าตนเคยเป็นผู้นั้นผู้นี้ โดยหากเกิดในฐานะสูงในอดีต ก็จะเกิดความผยองใจ แล้วก็นำอดีตไปชักจูงเพื่อนฝูงกัลยาณมิตร ให้หลงติดอยู่กับมิติอดีต เช่นเรื่องที่ข้าพเจ้าได้ยินได้ฟังที่เกิดขึ้นจริง คืออดีตของผู้ที่เคยเป็นพญานาค พอรู้ว่าตนเคยมีภพชาติเช่นนั้น ก็หันไปบูชาพญานาค และพาคนไปเกี่ยวข้องกับมิตินั้น แทนที่จะอยู่กับปัจจุบัน ไม่เกี่ยวข้องเปล่า ไปไปมามาก็กลับแสวงหาลาภและสรรเสริญใส่ตัว โดยอาศัยความเชื่อที่ไม่ตั้งมั่นในเหตุผล และไม่รู้ว่าพระพุทธองค์สอนให้อยู่กับปัจจุบัน บางคนก็จับกลุ่มคุยกันแต่เรื่องการระลึกชาติ แล้วก็โยงเรื่องคนนั้นต้องมาใช้หนี้คนนี้ ถึงขนาดมีเรื่องขึ้นหน้าหนังสือพิมพ์ ที่กลายเป็นการฉ้อโกงทรัพย์ไปก็ได้เห็นมาแล้ว บางคนที่มีอภิญญาติดมา ก็กลายเป็นเหยื่อของกิเลสแฝง เพื่อแสวงหาประโยชน์ ทำให้กลายเป็นคนหมกมุ่นกับเรื่องในอดีต เจอหน้าใครก็พูดแต่เรื่องอดีตชาติของตัวเองที่เกี่ยวพันกับคนผู้นั้น แล้วก็ชี้นำชักจูงให้ไปทำพิธีกรรมต่างๆ ให้ไปเปิดช่อง ให้พวกกิเลสที่แสวงศรัทธาเข้ามาแทรกมาอาศัยจิตของคนผู้นั้น ไปแสวงหาอำนาจมากยิ่งขึ้น ต่อไปก็ถึงขั้นเปิดสำนัก ประมาณคนทรงเจ้าได้ เพราะเพียงมีผู้บอกว่า คนนี้มีญาณรู้อดีตและอนาคตได้ คนมากมายก็จะแห่แหนไปกราบไหว้ขอความช่วยเหลือให้ตนได้รู้อนาคต เพื่อจะได้สมความปรารถนา สุดท้ายก็ถูกหลอก แม้ช่วงต้นจะรู้สึกว่าแม่นอยู่บ้าง แต่เมื่อถูกกิเลสตัณหาครอบจิตใจมาก ต่อไปก็ทำนายอะไรไม่แม่นอีก คนที่ไปทำเมื่อเห็นว่าไม่สำเร็จก็ไปแสวงหาที่ใหม่ต่อไป เกมของคนหลงโลก หลงไปจากทางของพระบรมศาสดา ข้าพเจ้าเขียนสอนศิษย์ที่ลุ่มหลงอภิญญาระลึกชาติไว้ว่า อย่าติดภพ การระลึกชาติควรเป็นไปเพื่อความสลดสังเวชในการที่จะต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด ไม่ใช่เรื่องที่ควรนำมาพูดคุย มันไม่ใช่เรื่องน่าภูมิใจ ไม่ว่าเราจะเคยเป็นใคร มันจบแล้ว ข้าพเจ้าให้ศิษย์ได้เขียนทบทวนว่าสิ่งที่ข้าพเจ้าสอนในคอร์สวิปัสสนามีอะไรบ้างลงใน เฟซบุ๊ก ข้ามห้วงมหรรณพกับเตโชวิปัสสนา เพราะตลอดกว่า ห้า ปี ข้าพเจ้าเขียนคำสอนไว้ถึงร่วม ห้าร้อย คำสอน และนี่คือหนึ่งในคำสอนของข้าพเจ้า ที่ถ่ายทอดออกมาโดยคุณพัฒนะ ติดภพไม่จบชาติ หลายปีก่อนที่จะเข้ามาสู่แวดวงนักภาวนา ผมรู้สึกว่าเรื่องราวของการกลับชาติมาเกิด หรือการระลึกชาติได้นั้น เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ใจอย่างยิ่ง ความสามารถเหนือวิสัยที่ไม่ได้เกิดขึ้นกับบุคคลทั่วไป คือสิ่งที่สังคมให้ความสนใจเสมอ ผู้คนตื่นเต้นกับการระลึกชาติ พากันไปออกรายการโทรทัศน์ กลับไปบ้านในอดีต ชี้ว่าอะไรวางอยู่ตรงไหน บางครั้งเด็กชายตัวเล็กๆ มองไปที่หญิงสาวอายุคราวป้า แล้วบอกกับผู้คนว่านี่คือภรรยาของตน ถึงกระนั้น ผู้ชมอย่างผมก็ไม่รู้สึกสลดอะไร เรื่องราวภพชาติอันน่าตื่นเต้นสำหรับคนทั่วไป ทว่าในคอร์สปฏิบัติวิปัสสนา การภาวนาชำระกิเลสที่ธรรมสถาน เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังเกื้อหนุนจากคุณพระศรีรัตนตรัย และพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่แผ่พลังเปิดทาง ทำให้มีศิษย์จำนวนไม่น้อย สามารถขุดชำระสังขารจนเห็นอดีตชาติของตนได้ บางคนหลั่งน้ำตาด้วยความสังเวชใจ ที่พบว่าตนเคยเป็นบุคคลสำคัญผู้พลิกหน้าประวัติศาสตร์ แต่มีจุดจบอันน่าอับอาย บ้างก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นกับเดรัจฉานชาติอันน่ารังเกียจ แต่เรื่องภพชาติที่ควรจะก่อให้เกิดความสลดสังเวชทั้งหลาย กลับส่อเค้าหักมุม เมื่อออกไปจากคอร์สภาวนา สังขารความผูกพันที่ไม่อาจถอนความรู้สึกออกไปได้ ซ้ำยังไม่รู้เท่าทันโทษภัยดังที่ท่านอาจารย์อัจฉราวดีย้ำสอน ท่านเตือนว่า อย่าติดภพ การระลึกชาติควรเป็นไปเพื่อความสลดสังเวชในการที่จะต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด ไม่ใช่เรื่องที่ควรนำมาพูดคุย มันไม่ใช่เรื่องน่าภูมิใจ ไม่ว่าเราจะเคยเป็นใคร มันจบแล้ว มันจบแล้ว แต่ทำไมยังไม่จบ ทำไมยังมีคำถามว่าใครเคยเป็นใคร แล้วฉันล่ะ เคยเป็นใคร เหตุใดจึงมีการตั้งวงเล่าสู่กันฟังด้วยความตื่นเต้น คุยไปคุยมาหัวใจเริ่มพองโต ภูมิใจในสิ่งที่ตนเคยเป็น เคยทำ สำทับด้วยคำสรรเสริญจากผู้ฟังที่กำลังสนุกสนาน ยิ่งไปกันใหญ่ จนเรื่องที่ไม่ควรเป็นปัญหาก็กำลังจะเป็นปัญหา เพราะการวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา จนไม่รู้แล้วว่าสังขารที่ถูกชำระออกกับสิ่งที่ปรุงเข้าไปอันไหนมันมากกว่ากัน ท่านอาจารย์ได้เทศน์ตีแสกหน้ากิเลส ว่านี่คือเหลี่ยมของมารโดยแท้ ท่านกล่าวว่า สิ่งที่เห็นมักมีความจริงอยู่นิดเดียว ที่เหลือกิเลสทิ้งไว้ให้ปรุงยาวเป็นนิยายมหากาพย์ เขาโปรยเหยื่อทิ้งไว้ สุดท้ายหายนะก็เกิดกับจิต มีแต่คิดวนและหมดกำลัง อดีตชาติที่เคยสูงส่ง ไม่ใช่เครื่องการันตีว่าท่านจะได้มีชีวิตที่ดี ขณะเดียวกันอดีตชาติอันน่าอดสู ก็ไม่ได้ทำให้เราเป็นบุคคลต้องห้าม หรือไร้คุณค่า สิ่งสำคัญคือ เรากำลังอยู่บนสะพานที่กำลังทอดอยู่ตรงหน้า มองดูให้ดี บุคคลในกระจก อีกไม่เท่าไหร่ เขาก็จะกลายเป็นบุคคลในอดีตอีกเช่นกัน ย้อนกลับมาถามตนเองเถิดว่า กองโซ่ตรวนแห่งภพชาตินี้ เราจะปลดมันได้หรือยัง หรือว่ายังยินดีหอบโซ่ไปคุยโวใครต่อใครว่าฉันเคยเป็นคนนั้น ฉันเคยเป็นคนนี้ ทั้งๆที่บางครั้งมันไม่ใช่เรื่องจริง และแม้ว่าจริงก็หาได้มีประโยชน์กับใครไม่ นอกจากบำรุงตัณหาความอยากรู้อยากเห็นให้แก่กันและกันมากขึ้น ในแวดวงของนักภาวนา การไม่รู้อดีตไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาคือการไม่รู้อยู่กับปัจจุบัน อย่าตื่นเต้นกับการกลับชาติมาเกิดเลย เพราะแท้จริงแล้วมันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาของคนที่ยังยินดีวนว่ายอยู่ในสังสารวัฏ สำหรับนักภาวนาเพื่อการหลุดพ้นนั้น การไม่กลับมาเกิดต่างหากคือที่สุดแห่งความปรารถนา เป็นธรรมดาของผู้ที่อยากเข้ามาปฏิบัติธรรม มักมีจุดเริ่มต้นจากการอยากรู้อยากเห็นมิติเหนือวิสัย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาด้วยเหตุนี้ แล้วทำให้คนกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักภาวนาติดหล่มความอยากรู้อยากเห็น คือตัณหา ผู้ที่มีอภิญญาก็ติดหล่มตัวเอง ได้แต่เอาจิตท่องนรก สวรรค์ พูดกันแต่เรื่องอดีตชาติ ไม่อยู่กับภพของตัวเอง จึงวางจิตให้ไม่ติดข้อง คือการวางอุเบกขาไม่ได้ บางคนหนักถึงกับเล่นส่งจิตสื่อถึงกัน เพื่ออวดอ้างอภิญญา ล้วนเข้าทางกิเลสมารทั้งสิ้น เพราะขึ้นชื่อว่า การอวด คือการมีอัตตา และในขณะที่ส่งจิตออกไป ระหว่างทางก็ถูกกิเลสสอดแทรกกลับเข้ามา ภาษาปัจจุบันเรียกว่าแฮ็กจิตก็ได้ เพราะเมื่อคลื่นจิตเต็มไปด้วยความโอ้อวด กิเลสมารซึ่งมีวิสัยเดียวกันก็เกาะกระแสแทรกเข้ามาฝังแฝงจิตได้ง่าย ทำให้หลงอัตตาหนักยิ่งกว่าเดิม จึงไม่มีความเจริญในธรรม ได้แต่ติดอยู่ในโลกิยะอภิญญาเช่นนี้ โลกิยะอภิญญามีห้าประเภท ล้วนเป็นไปด้วยการส่งจิตออก ได้แก่ แสดงอิทธิอภิญญา ตาทิพย์ หูทิพย์ ระลึกชาติได้ รู้จิตคน เพราะเหตุแห่งการเป็นอภิญญาที่เสี่ยงต่อการหลงทาง หลงอัตตา พระพุทธเจ้าจึงไม่ทรงสรรเสริญอภิญญาเหล่านี้ ทรงสรรเสริญอภิญญาเดียว คืออภิญญาที่หก อาสวักขยอภิญญา ที่เป็นไปเพื่อการถอนรากอาสวะกิเลสเครื่องดองสังขาร เพื่อการสิ้นภพจบชาติ เป็นอภิญญาที่จะเกิดแก่ผู้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเท่านั้น ผู้ที่ติดอยู่ในกำลังสมาธิ จะเข้าไม่ถึงอภิญญานี้ เพราะวิปัสสนากรรมฐาน คือการหยั่งรู้ภายในจิตตนเอง ไม่ใช่การส่งจิตออกนอก การระลึกชาติได้ เป็นโลกิยะอภิญญา ที่หากวางจิตไม่ถูก จะทำให้หลงภพอยู่ในมิติของอดีต ไม่อยู่ในภพตน จึงมีโทษ ทำให้ติดวนในวัฏฏะสงสาร จบบทที่ห้า